เรื่องเล่าชวนผวาเรื่อง ทำเสน่ห์ ทรงเดชเป็นชายหนุ่มผู้ร่ำรวยเขาเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง เขาคบหากับเมธินีแฟนสาวตั้งแต่สมัยที่หญิงสาวยังเรียนมหาวิทยาลัยพอเธอเรียนจบก็แต่งงานกันทันที ทรงเดชรักภรรยาของเขามากไม่ว่าจะมีผู้หญิงที่ไหนมายั่วยวนเขาก็ไม่สนใจ เขาเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของห้างชื่อดังบิ๊กเอคู่แข่งบิ๊กซี เวลาเขาไปตรวจงานสาวๆพนักงานแทบจะละลาย เป็นยังไงบ้างขายดีไหมคุณกี อ๋อพอได้ครับคุณท่าน ลูกค้าชมว่าห้างเราบริการดี พนักงานใส่ใจมากครับ ดีดีดีทำต่อไปนะ ถ้าผลกำไรของเราดีสิ้นปีผมมีโบนัสให้ทุกคน ชายหนุ่มส่งยิ้มให้พนักงานทุกคน แล้วหันมาที่แผนกน้ำหอม พนักงานคนหนึ่งชื่อซูซี่มองเขาตาปลอย ว้าวหล่อจังเลยดูกี่ทีกี่ทีท่านประธานของเราก็หล่อชะมัด นั่นสิไม่น่ามีเมียเลยเนาะ เขามีเมียแล้วเหรอ มีแล้วสิเมียเขาสวยมากเลยนะชื่อคุณเมย์โอ้ยสวยมากแถมยังใจดีมากด้วยไม่หยิ่งเลยนะ ฮะ ก็คงเป็นคนรวยเหมือนกันสินะ รวยกับรวยแต่งงานกันเงินทองจะไปไหนเสียพวกคนรวยก็งี้แหละ ไม่เลยไม่เลยแกคุณเมย์เขาไม่ได้รวยเลยนะเขาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละสมัยที่เขาเรียนน่ะเขาอ่ะมาฝึกงานที่นี่แผนกน้ำหอมของเรานี่แหละ โอ้โห มาฝึกงานแล้วได้กับเจ้าของห้างเนี่ยนะโหยทำบุญด้วยอะไรเนี่ย บุญของเขานะแก คนกรรมเยอะอย่างเราก็ทำงานหนักกันต่อไป ซูซี่หงุดหงิดที่เห็นทรงเดชควงเมธินีร่อนไปทั่วห้าง ผู้หญิงคนนั้นสวยดูไฮโซ ดูดีมาก แล้วท่าทางทรงเดชก็รักเมียมากด้วยเอาอกเอาใจทุกอย่างช่างน่าหมั่นไส้ เหนื่อยไหมจ๊ะที่รัก ไม่เหนื่อยหรอกค่ะคุณสิคะต้องเหนื่อย เดินไปแผนกนี้ทีแผนกนั้นทีคุณไปทำงานเถอะค่ะไม่ต้องห่วงเม ก็ผมเป็นห่วงนี่นา เมย์นั่งรอผมอยู่ตรงนี้แหละ ผมเดินไปดูงานแป๊บเดียวเซ็นเอกสารข้างบนแล้วจะลงมาเราไปหาอะไรเย็นๆกินนะ โธ่เมย์ไม่ใช่เด็กสักหน่อยค่ะสั่งย้ำคิดย้ำทำอยู่ได้คุณเนี่ย ก็ผมรักของผมนี่นา <laughs> ขอให้รักเมย์ตลอดไปอย่าไปรักคนอื่นนะ ผมสาบานเลยผมไม่มีวันรักใครนอกจากเมย์ เชอะหมั่นไส้ผมไม่มีวันรักใครนอกจากเมย์อย่ามาหลงรักอีซูซี่บ้างละกัน โอ๊ยเบื่อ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  ซูซี่บ่นขึ้นเมื่อเธอมาพักกลางวันแล้วกินข้าวกับเปรมพนักงานต้อนรับที่ห้างเดียวกันซึ่งเป็นแฟนของเธอ เบื่ออะไรอะที่รัก ก็เบื่อความจน เบื่อเบื่อทุกอย่างเมื่อไหร่ฉันจะสุขสบายไม่ต้องมาทำงานงกงกขึ้นรถเมล์กลับรถเมล์กินข้าวแกงหน้าบริษัทแบบนี้สักที พี่สัญญานะซูซี่สักวันพี่จะทำให้ซูซี่สบาย โอ้ยเป็นแค่พนักงานต้อนรับเนี่ยนะจะทำให้ฉันสบายบ้าบอฉันจะสบายได้ยังไงนอกจากพี่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ แต่จะว่าไปพี่ก็ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ยังไงก็ไม่มีวันถูกหรอก หญิงสาวเบ้ปากขืนรอให้เปรมรวยเธอคงตายไปซะก่อนเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่ออนาคตที่มันดีกว่านี้ เฮ้ยทำไมนะ ยายเมทินีมันถึงได้โชคดีโชคดีขนาดนั้น หรือว่ามันจะทำเสน่ห์หรือไงนะ ฮะจริงด้วยเสน่ห์ใช่แล้ว ว่าแล้วซูซี่ก็เปิดค้นหาข้อมูลการทำเสน่ห์จนไปเจอเรื่องของหมอเสน่ห์คนหนึ่ง หญิงสาวพอใจมากอ่านรีวิวที่มีคนไปทำเสน่ห์ก่อนหน้า มีแต่คนบอกว่าได้ผล แต่ค่าทำเสน่ห์แพงมากตั้ง100,000 บาททั้งเนื้อทั้งตัวเธอมีเงินเก็บอยู่แค่10,000 เดียว โอ้ยแพงแค่ทำเสน่ห์จะแพงอะไรกันนะกันหนานะ ลองใช้เสน่ห์ส่วนตัวของตัวเองก่อนแล้วกันถ้าไม่ได้ผลก็ค่อยไปตั้ง100,000 หญิงสาวคิด แล้วเย็นวันหนึ่งเธอรู้มาว่าทรงเดชจะทำงานเลิกดึก เธอจึงไม่ยอมกลับบ้านหลังเลิกงานแต่แอบไปที่ห้องทำงานของเขา มีอะไรหรือเปล่าคุณ หนูเอากาแฟมาให้ค่ะเห็นว่าคุณทรงเดชทำงานดึกๆคนเดียวกลัวว่าจะหิว ขอบใจนะ แต่ฉันไม่กินกาแฟตอนเย็น แล้วนี่เลิกงานแล้วทำไมยังไม่กลับ ชายหนุ่มไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับเธอเลย ซูซี่จึงเดินไปอีกมุมหนึ่งแล้วตะโกนลั่น เอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะจิ้งจกมันเข้าไปในกางเกงในโอ๊ยมันกัดตรงนั้น ท่านประธานช่วยเอาจิ้งจกออกหน่อยสิคะ ฮะ จิ้งจกมันไปอยู่ตรงไหนของคุณนะ ตรงนั้นนะคะในกางเกงใน มือคุณก็ว่างอยู่นี่ เอาออกเองเถอะ แล้วก็ช่วยไปเอาออกนอกห้องผมด้วยนะผมก็กลัวจิ้งจกเหมือนกัน อีกโง่ ทอดสะพานให้แล้วยังไม่ข้าม โง่ๆแบบนี้สิถึงได้คนอย่างนางเมทินีเป็นเมียน่ะ หญิงสาวโกรธจัดเสน่ห์ตัวเองไม่ดีตรงไหนทั้งที่เธอก็คิดว่าตัวเองสวยพอๆกับเมทินี เมื่อเห็นว่าใช้เสน่ห์ส่วนตัวยังไงก็ไม่ได้ผล ซูซี่จึงพยายามรวบรวมเงินให้ถึง100,000 บาทยืมเพื่อนบ้างยืมแฟนบ้าง จะเอาไปทำอะไรซูซี่ตั้ง100,000เอาไปทำธุรกิจน่ะเอาไปลงทุนไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเอามาคืน ระวังจะโดนหลอกเอานะพวกแชร์ อุ๊ยไม่เล่นแชร์หรอกนะ ซูซี่ไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้น ตกลงจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืม จ้ะจ้ะแต่พี่มีแค่20,000นะ 20,000ก็ได้ แล้วหญิงสาวก็รวบรวมเงินจนครบ100,000 บาทแล้วไปหาหมอผีถึงบ้าน เธอจะทำเสน่ห์ใส่ใครนะ ใส่เจ้าของห้างบิ๊กเอ โอ้โห ถ้าระดับนั้น100,000มันน้อยไปมั้ง ถ้าสำเร็จจะเอากี่ล้านก็ได้ติดไว้ก่อนนะพ่อหมอทำให้ฉันหน่อย ถ้างั้นก็ไปเปลี่ยนผ้าถุงปะจะลงอาคมให้ ทำไมต้องเปลี่ยนมานุ่งผ้าถุงด้วยเนี่ย ไปเถอะนะจะทำไม่ทำ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ว่าแล้วหญิงสาวก็เข้าไปเปลี่ยนผ้าถุงในห้องน้ำ แล้วก็ออกมาพบพ่อหมอพ่อหมอสั่งให้หญิงสาวขึ้นไปรอบนบ้านแล้วเขาก็ตามขึ้นไป หญิงสาวตกใจมากกับท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือนั่น นี่ แกจะทำอะไรอ่ะแกปลดกระดุมทำไม ก็จะเอาอาคมไปฝังให้ไง มามะ มาลงอาคมซะดีๆฮะ อะไรนี่แกหลอกฉันมาปล้ำเหรอ โอ้โห มาขนาดนี้แล้วยังถามโง่ๆอีกเหรอก็ใช่นะสิวะ เฮ้ยแกจะเอาทั้งเงินเอาทั้งตัวฉันเลยเหรอใช่สิผู้หญิงชั่วๆคิดทำเสน่ห์ใส่ผัวคนอื่นมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ แล้วรีวิวมากมายมาจากไหนน่ะ ฮ่า <laughs> ก็มาจากพวกมันนั่นแหละ ข้ามีเวทมนต์มีวิชาที่ไหนล่ะ หลังจากวันนี้แกก็ต้องไปเขียนรีวิวให้ฉัน ถ้าไม่เขียนฉันจะฆ่าแก เฮ้ย อย่างนี้นี่เองถึงได้มีรีวิวมากมาย ฉันไม่น่าโง่เลย จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องทำเสน่ห์ใส่ผัวคนอื่นค่ะ คนที่คิดจะแย่งสามีคนอื่นก็ต้องได้รับผลกรรมนะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ